มารู้จักไขมันในหลอดเลือดก,กันเถอะ <G ül> ทำไมคนผอมจำนวนมากมีไขมันในเลือดสูงแต่คนอ้วนบางคนกลับมีไขมันในเลือดที่ปกติและมีสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่แข็งแรงคำตอบของเรื่องนี้ถูกซ่อนอยู่ในอาหารมันๆที่เรากินโดยไขมันที่เรากินมาประกอบไปด้วยไตยกรกลีเซอไรด์90%และคอเลสเตอรอลอีกประมาณ10% ซึ่งไขมันประเภทไตรกีซรายจะถูกเผาผลาญแล้วนำไปใช้เป็นพลังงานให้แก่ร่างกายแต่ถ้าไม่เคยได้ใช้พลังงานมันก็จะถูกเก็บเป็นไขมันสะสมใต้ผิวหนังแทนส่วนไขมันประเภทคอเลสเตอรอลเป็นไขมันที่ร่างกายสามารถผลิตได้เองจากตับประมาณ70%และเกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปอีก30%ซซึ่งก่อนที่มันจะถูกนำไปใช้คอเลสเตอรอลเหล่านี้จะรวมตัวกันอยู่ที่ตับโดยจะมี L D L ทำหน้าที่เป็นเหมือนรถแท็กซี่มารับคอเลสเตอรอล เราออกเดินทางตามหลอดเลือดของเราเพื่อไปส่งยังจุดหมายปลายทางเมื่อถึงจุดหมายคอเลสเตอรอลจะได้ทําหน้าที่ของมันก็คือการสร้างฮอร์โมนสําคัญต่างๆเช่นฮอร์โมนเพศคอติซอลและสารจะเป็นอื่นๆอีกมากมายคอเลสเตอรอลจึงเป็นหนึ่งในสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรก็ตามในตละวันร่างกายของเรามีความจำเป็นต้องใช้คอเลสเตอรอลในปริมาณที่ไม่มากนักแต่ปัญหาคืออาหารที่มีไขมันและคอเลสเตอรอลสูงมักจะอร่อย ทำให้เราเผลอกินและได้รับคอเลสเตอรอลที่มากจนเกินจําเป็นเมื่อมีคอเลสเตอรอลมาก L D L หรือแท็กซี่ของหลอดเลือดก็จะแห่มารับลูกค้าพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมายส่งผลให้การเดินทางในหลอดเลือดเกิดปัญหารถติดแออัดแท็กซี่บางคันเลยคิดหาทางลัดใต้ดินโดยมุดเข้าไปในผนังหลอดเลือดแต่กลับพบว่ามันคือทางตันจึงติดอยู่ในนั้นรถคันอื่นที่ขับตามมาก็เข้ามาชนระด,ดับอนาตนต,ตามกันไป จนเกิดเป็นกองพนเนินกันอยู่ข้างในผนังหลอดเลือดส่งผลให้หลอดเลือดค่อยๆอุดตันเกิดเป็นหลอดเลือดตีบหรือแตกได้ในที่สุดถ้าหลอดเลือดส่วนที่อุดตันเกิดที่หัวใจก็เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจถ้าไปเกิดที่สมองก็เป็นโรคหลอดเลือดสมองซึ่งถือเป็นโรคที่ฆ่าชีวิตคนมากมายเป็นอันดับต้นๆของไทยและมากขึ้นทุกปีองค์การแพทย์จึงมักเรียก L D L ว่าเป็นไขมันแล้วที่ทําให้เกิดโรคร้ายแรงเราจะทํำยังไงไม่ให้ไขมันในเลือดสูงล่ะ หากอ้างอิงจากงานวิจัยระดับสูงจากทั่วโลกจะมีแนวทางดังต่อไปนี้หลดการกินอาหารที่มีไขมันทรานและไขมันอิ่มตัวสูงซึ่งมักพบในมากาีนเนื้อแปรรูปและเนื้อติดมันโดยนักวิจัยพบว่าอาหารที่มีไขมันทรานและไขมันอิ่มตัวสูงจะเพิ่มจํานวน L D L หรือไขมันเลวในเลือดของเราซึ่งเป็นตัวการสําคัญที่ทําให้เกิดการอุดตันในเส้นเลือดขึ้น 2. แเน้นกินไขมันจากพืชเช่นขั่วมเมล็ดงา โคาโดให้มากยิ่งขึ้นส่วนน้ำมันควรเลือกใช้น้ำมันจากพืชในการประกอบอาหารเพราะมักมีสัดส่วนของไขมันไม่อิ่นตัวที่มากกว่าเช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันดอกทานตะวันและน้ำมันข้านโนลาและใช้ในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากจนเกินไปโดยนักวิจัยพบว่าไขมันจากพืชจะช่วยเพิ่ม HDL หรือไขมันดีซึ่งทำหน้าที่ขนคเอเลสเตอรอลส่วนเกินไปกำจัดทิ้งเมื่อมีคเอเลสเตอรอลน้อยลง LDL ก็จะน้อยตามไปด้วย ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจสมองและหลอดเลือดได้นั่นเอง 3. อาหารบางชนิดที่มีคอเลสเตอรอลสูงเป็นพิเศษเช่นไข่แดงหรืออาหารทะเลต่างๆอาหารเหล่านี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันทางการแพทย์ว่าควรกินมากแค่ไหนเพื่อความปลอดภัยจึงควรกินแต่พอดีเช่นคนสุขภาพดีกินไข่ได้มากกว่าวันละหนึ่งฟองแต่ควรกินร่วมกับอาหารสุขภาพอื่นๆด้วยส่วนคนที่มีไขมันในเลือดสูงป่วยเป็นโรคเบาหวานหรือโรคหลอดเลือดหัวใจ ต้องระวังการกินอาหารที่มีคอเลสเตอรอลมากยิ่งขึ้นสุดท้ายทุกงานวิจัยเห็นตรงกันว่าการออกกําลังกายเป็นประจําจะช่วยให้สุขภาพหลอดเลือดและหัวใจของเราแข็งแรงอย่างมากเริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้จะได้อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนการ์ตูนเรื่องนี้น้ำมันพืชกุ๊กถ้าชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แพรจอนสลัด และเลือกซีเฟิร์สด้วยนะจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจากเราครับ